การสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกนะให้มาลงทุนในพื้นที่ชลบุรีระยองและฉะเชิงเทรานะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินแบบไร้รอยต่อนะครับการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟส3เงี้ยนะครับเพื่อรองรับตู้คอนเทนเนอร์ที่มากขึ้นรองรับการส่งออกรถยนต์ที่มากขึ้น การพัฒนาท่าเรือมาบตาพุดเฟส3นะครับนี่ก็ปิโตรเคมีนะครับเรื่องการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา นะครับเรื่องของมอเตอร์เวย์ รถไฟรางคู่อะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาก็เดินหน้ากับ EEC เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้น นะครับเขาก็ให้ความสำคัญกับในส่วนของการพัฒนาคนในพื้นที่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีโครงการในการที่จะสร้างเมืองใหม่ อย่างน้อยๆ2เมืองเลยนะในพื้นที่ EEC เพื่อสร้างงานเสริมรายได้ เมืองน่าอยู่อัจฉริยะ บนพื้นที่ประมาณ 14,000 กว่าไร่ในตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ตรงนี้เขาบอกว่าอยู่ห่างจากสนามบินอู่ตะเภาประมาณ15 กิโลตอนนี้เนี่ยเริ่มใช้พื้นที่แล้วประมาณ 5,000 ไร่ ใน 5,000 ไร่เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มดำเนินโครงการเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานก่อน 5 โซน โซนแรกเนี่ยเป็นโซนศูนย์กลางการเงิน แล้วก็จะมีสำนักงานในระดับภูมิภาคของศูนย์ราชการต่างๆมาอยู่ในพื้นที่ด้วยแล้วก็จะมีการแพทย์แม่นยำเพื่ออนาคต ใช้เทคโนโลยี มาเป็นส่วนร่วมในการรักษาพยาบาลสุขภาพณปัจจุบันเนี่ย นะครับเรื่องการแพทย์อัจฉริยะก็มีอยู่นะในพื้นที่หลายๆพื้นที่เขาจะมีระบบอยู่ แต่ว่ามีผู้สูงอายุที่บ้าน เกิดรู้สึก เหมือนจะเป็นโรคหัวใจหัวใจเต้นไม่ปกติก็จะมีปุ่มกดในแอปในโทรศัพท์เนี่ยนะท่านผู้ชมจะมีรถพยาบาลเนี่ยมารับเลย อย่างรวดเร็วการศึกษาวิจัยและพัฒนาตรงนี้ก็สำคัญนะท่านผู้ชมครับก็ต้องมีสถานศึกษา นะครับทั้งนานาชาติทั้งของไทยเพื่อพัฒนาคนรุ่นใหม่ พัฒนาบุคลากรรองรับ 12 อุตสาหกรรมเป้าหมายรวมถึงการวิจัยพัฒนาเพื่อธุรกิจเฉพาะด้าน เช่นเรื่องของพลังงานหมุนเวียน เรื่องของ BCG โซนอื่นๆอีกหมื่นไร่เนี่ยนะที่จะเป็นโซนที่พักอาศัยอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จำกัดความว่าอัจฉริยะ7ด้าน ด้านแรกคือสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะการเดินทางขนส่งอัจฉริยะก็เช่นเดียวกัน ก็จะเน้นนะครับเรื่องของพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคือใช้รถไฟฟ้าการดำรงชีวิตอย่างอัจฉริยะด้วยการใช้เทคโนโลยีใช้ไอทีพลเมืองอัจฉริยะก็จะส่งเสริมให้ประชากรในพื้นที่เมืองอัจฉริยะเนี่ยนะท่านผู้ชมครับเข้าถึงเทคโนโลยีเข้าถึงไอที แล้วก็ต้องใช้ประโยชน์จากมันได้นะพลังงานอัจฉริยะก็อย่างที่บอกครับก็จะเน้นพลังงานสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมชีวมวลพลังงานหมุนเวียนเศรษฐกิจอัจฉริยะ เวลาจะติดต่อธุรกิจไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศไปไหนอยู่ในพื้นที่นี่แหละ สามารถติดต่อเจรจาค้าขายกันได้ แล้วก็ภาครัฐอัจฉริยะเช่นเดียวกัน นะครับหน่วยงานต่างๆที่บอกว่าเป็นศูนย์ราชการที่มาตั้งอยู่เนี่ยก็จะบริการแบบอัจฉริยะเขาบอกว่า EEC เนี่ยเขาไปดูเมืองต้นแบบอัจฉริยะทั่วโลกเนี่ย10 เมืองสุดท้ายเลือกเกาหลีใต้ฮะ ที่พูดมาเนี่ยเกาหลีใต้เป็นต้นแบบนะ นอกเหนือจากความอัจฉริยะด้านต่างๆ7ด้านแล้วเนี่ยเขาจะพัฒนาเมืองโดยรอบให้น่าอยู่แบบกรุงเวียนนานะครับทีมงานเขาบอกว่าไปกรุงเวียนนาแล้วชาวบ้านออกจากบ้านปุ๊บ มีรถไฟฟ้ามารับหน้าบ้านแล้วรถไฟฟ้าก็ไปส่งที่ทำงานโอ้โห ประเสริฐศรีมากนะครับ <laughs> ก็จะเป็นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐเอกชนแบบ PPP นะครับประมาณ 1.3 ล้านล้านบาทส่วนใหญ่เป็นภาคเอกชนลงทุนนะภาครัฐลงทุนไม่มากนักนะครับและในส่วนนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะเกิดการจ้างงานใหม่ถึง 200,000 อัตราโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชม